สวัสดีครับน้องๆ วันนี้น้าแบล็คจะพามาดูเมือง Dream Village Roleplay โอ้ย เปิดเมืองมานี่ก็มีการยิงกันเลยอะน้องๆ โอ้โหย มีรถดับเพลิงด้วยนะครับ นี่ โอ้ย ตรงนี้ดูวุ่นวายมากเลยอะ น้าแบล็คพามาดูเมืองดีกว่า นี่ฟิตเนสดาวเคราะห์ใน Dream Village เนี่ยมี mod ภาษาไทยให้แล้วนะ นี่เห็นไหมมีภาษาไทยให้เราอ่านได้ด้วย อืม ที่นี่มีอะไรบ้างนะ อันนี้จะเป็นโซนโยคะ นี่ เห็นไหม มีหลายท่าด้วย มาสามารถเรียนโยคะได้ที่นี่กันเลย และฝั่งต่อไปก็จะเป็นที่ออกกำลังกาย อึบอ่าอึบ อึบ ย่า อึบ ย่า อืม ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับน้องๆ หูย เมืองนี้เนี่ยมีของเล่นให้เยอะแยะเลยนะ นี่ อือหือ เป็นไงครับน้าแบล็คแข็งแรง ต่อไปไปดูด้านบนกันบ้างดีกว่า ตู้น้ำนี้กินได้ไหมอ่ะ อืม น้าแบล็คขอโค้กสักขวดนะ ไม่ไหวแล้ว นี่น้าแบล็ควิ่งครับ ด้านบนก็จะมีแต่ลู่วิ่งนะครับน้องๆ มีเพิ่มได้ด้วย อุ้ย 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 น้าแบล็ควิ่งเร็วมาก โอเค ต่อไปเราไปดูที่อื่นกันบ้างนะ ร้านต่อมาเนี่ย โอ้ มีร้านเกมด้วย นี่ จอยเกม โอ้ย สามารถกดเล่นเกมได้เลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคอมพิวเตอร์ด้วยนะน้องๆ นี่ มีอะไรอีกนะ โทรศัพท์ ถ่ายรูปหน่อยสิ นี่ ถ่ายรูปหน่อย เซลฟี่กันไป เย้ โอ้ย มีกล้องถ่ายรูปด้วย นี่ เมืองต่อไปเป็นไอศครีมโอ้ย เอ๊ะ กินรสอะไรดีนะ น้าแบล็คชอบช็อกโกแลต อืม เอามากินข้างนอกดีกว่า ไปกันต่อ ต่อไปเป็นร้านตัดผม แต่เราไม่สามารถเอาของกินเข้าไปในร้านเขาได้นะ ร้านต่อไปเป็นมินิมาร์ท โอ้ เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลย มีใครอยากกินแตงโมกันบ้างครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมปัง มีโดนัทด้วย อืม อันนี้จะเป็นเนื้อหมูนะ อุ้ย น่องไก่ชิ้นใหญ่จัง อุ้ย อะไรอ่ะ ทอดแล้วเหรอ อืม งั้นกินเลยแล้วกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกคุกกี้ขนมปัง แล้วก็เล่ ไปต่อดีกว่า อืม เมืองนี้สวยมาก นู่นตึกข่าว สูงเลย ว้าว ที่นี่มีร้านเสื้อผ้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ น้าแบล็คอยากได้จัง อาเขตเหรอ อันนี้เหมือนร้านเกม นี่ มีของเล่นเยอะเลย น้าแบล็คอยากเล่น อยากเล่นเกม อยากเล่นเกม อยากเล่นเกมอ่ะ ทำไมนั่งไม่ได้อ่ะ อืม ทำไมนั่งไม่ได้อ่ะ ยังเล่นไม่ได้อ่ะน้องๆ โบลิ่งล่ะเล่นได้ไหม โบลิ่งก็เล่นไม่ได้อ่ะน้องๆ ร้านเกมน่าจะยังไม่เปิดอ่ะ ต่อไปนี่ ฝันถึงภาพยนตร์ ซีนีมา โรงภาพยนตร์ ไปดูหนังกันดีกว่า โรงหนังจะอยู่ด้านล่างนะครับน้องๆ นี่มาดูด้านล่างกัน อุ้ยมีสองโรงด้วย ว้าว น้าแบล็คขอนั่งตรงกลางนะ จะได้เห็นเต็มจอไปเลย หูย โรงหนังใหญ่มาก นี่ ท่านั่งน้าแบล็คเท่จัง โอ้ยน้าแบล็คง่วง ไป พอออกจากโรงหนังก็จะเจอสถานีตำรวจนะ นี่จะเป็นสถานีตำรวจ ที่นี่เป็นอะไรนะ ห้องพักหรือเปล่าเอ่ย อันนี้น้าแบล็คไม่รู้เลยครับ ไปดูกันก่อน อ๋อ น่าจะเป็นห้องพักนะน้องๆ อุ้ย แต่น้าแบล็คเข้าไม่ได้อ่ะ ใกล้ๆกับสถานีตำรวจก็จะมีสถานีดับเพลิง แต่น้าแบล็คอยากดูตึกขาวนี่บ้างเลยอ่ะ ทำไมตึกสูงจัง อยากไปเห็นจังว่าสูงขนาดไหนนะ มีลิฟต์ขึ้นไหมเอ่ย มีลิฟต์ไหมครับ มีลิฟต์ไหมครับ อึ๊บ โอ้ อันนี้จะเป็นล็อบบี้นะ นี่น้องๆ สูงมากเลย โอ้ย ห้ามปีนขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวจะตกเอา หูย จริงๆยังขึ้นได้อีกนะ แต่ว่าเขาให้ขึ้นแค่นี้อ่ะ หูย ได้เห็นเกือบทั้งเมืองเลยอ่ะน้องๆ นี่ หูย น้าแบล็คได้เห็นทั้งเมืองเลย ฝั่งนู้นมีน้ำทะเลด้วย ตรงรูปตัว H เห็นไหม นี่เป็นที่จอดฮอนะ เอาไว้จอดเฮลิคอปเตอร์ ไปดีกว่าน้าแบล็คกลัว อืม อ๋อ ตรงนี้ที่อ่านข่าวนั่นเอง นี่น้าแบล็คอยากเป็นนักข่าว ลงมาแล้ว เอ๊ะ ด้านบนมีอะไรอีกนะ เหมือนด้านบนจะเป็นบ้านนะน้องๆ อ๋อ เป็นบ้านของเพื่อนๆนี่เอง อืม ไม่มีตรงไหนสร้างได้เลยเหรอ มีเจ้าของกันหมดเลย นี่ มีคนขายอยู่ น้าแบล็คชอบบ้านต้นไม้ นี่บ้านในป่า สร้างได้ไหมอ่ะอุ้ย น้าแบล็คสร้างบ้านแล้วนี่บ้านน้าแบล็คเองเย้ บ้านน้าแบล็คเสร็จแล้วสวยไหมครับน้องๆนี่บ้านน้าแบล็คน้าแบล็คชอบต้นไม้น้าแบล็คอยากได้บ้านที่มีต้นไม้เยอะๆนี่โอ้โหบ้านน้าแบล็คใหญ่มาก นี่ ชึบแอ โอ้โห ทีวีบ้านน้าแบล็คจอใหญ่มาก เปิดทีวีก่อนโอ้ จอใหญ่มากเลยครับอันนี้เป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็มี ห้องครัวโอ้โห ไปดูชั้นสองกัน อุ้ยชั้นสองนะแบ็คก็มีหลายห้องนะ นี่อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก แล้วอันนี้เป็นห้องซักผ้า ส่วนด้านนี้อืมเป็นห้องนอนใหญ่นี่อันนี้แหละเป็นห้องนะแบ็คอืมซ้อมนอนก่อนนี่มีกระจกดูวิวได้ อุ้ยระเบียงนี่ บ้านนะแบ็ควิวดีมาก นี่แต่ว่านะแบ็คเห็นบันได ขึ้นไปดูดีกว่านี่นะแบ็คมีสามชั้นด้วยน้องๆมีกีตาร์ให้เล่นนี่มีโต๊ะเอาไว้ให้นะแบ็คเล่นเกมด้วย โอ้นี่ระเบียงชั้นสามนี่ดอกไม้นะแบ็คชอบดอกไม้ อืม เมื่อกี้เราอยู่ชั้นสองตอนนี้เราอยู่ชั้นสามมีข้างบนอีกไหมนะอ๋อเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวนะแบ็คพามาดูหลังบ้านกันนี่หลังบ้านนะแบ็คโอ้โห อ้าว นะแบ็คไม่มีสระน้ำแต่ว่านะแบ็คมี บ่อเลี้ยงปลานี่มันไม่เหมือนสระว่ายน้ำเลยอะน้องๆมันเหมือนบ่อเลี้ยงปลามากกว่า นี่สามารถปิ้งย่างได้นะ นี่ทำอะไรกินได้บ้างเอ่ยต้องเป็นนี่ นะแบ็คย่างไส้กรอกอยู่นะครับน้องๆอืมอืมมีหลายอย่างให้เลือกด้วยทำอะไรกินดีนะไส้กรอก อ่าไส้กรอก เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังนี่ไส้กรอกเสร็จแล้ว ยังไม่สุกเหรอยังไม่สุกเหรออ่าสุกแล้วนี่ จึ๊บนี่ได้แล้วได้แล้วอืมอืมอืม อันนี้เป็นสเต็กนี่ อืมทำเองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยไปดีกว่า อุ้ยมีเครื่องทำกาแฟ นี่ ชึบอืม แต่เด็กๆไม่ควรกินกาแฟนะครับ อันนี้นะแบ็คทำเป็นช็อกโกแลตออกมาอืม ชิป โอเค นี่น้าแบล็คมีกิ่งด้วย อ่า โอเค วันนี้เนี่ยน้าแบล็คก็พาเที่ยวเมือง Dream Village พอสมควรแล้วนะครับน้องๆ ถ้าใครอยากจะให้น้าแบล็คพาเที่ยวเมืองนี้อีก สามารถคอมเมนต์บอกน้าแบล็คได้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยน้าแบล็คขอตัวลาเพื่อนๆไปกันก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย